เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Lizard Feast เขมือบมนุษย์ถ้ำสุดโง่เง่า นั่นเองครับผม แม่สำหรับในเกมนี้เราจะได้เล่นเป็นสัตว์ชนิดต่างๆ ซึ่งก็มีความสามารถแตกต่างกันไป บางตัวนี่จะต้องทำการพ่นพิษใส่พวกมนุษย์ถ้ำบางตัวจะต้องกิน เอาเป็นว่าในเกมนี้เราจะต้องจัดการกับมนุษย์ถ้ำให้สูญพันธุ์ไปจากโลก เดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมนี้จะน่าสนุกแค่ไหน ตอนนี้นี่ อุ้ย เราก็อยู่กับเจ้ากิ้งก่าคาเมเลียน มา จู่โจมมนุษย์ ว้าย โดนกิน โอ้โห มนุษย์ถ้ำหน้าเอ๋อ นี่มาก่อนผู้หญิงผู้ชาย มีตั้งสามคนเลยล่ะเพื่อน ไอตัวบนก่อนละกัน ว้าย โดนกินไปแล้ว เจ้าตัวนี้จะเน้นกินมนุษย์ถ้ำ โอ้โห เล่นดนตรีอย่างนั้นเหรอ ฉกเข้าไป อุ้ย กระโดด ระเบิดไปดิ โอ้โห กินสไปเดอร์แมน อือหือ อุ้ย อยู่ในนรก นี่อยู่กับเจ้าคาเมเลียนนรก โอ้ จะพิพากษาแกเอง งับงับ งับงับ วันเกิดเจ้าพวกนี้ อืม นี่มันมือตบ โอ้ย ฟาดตายครับผม <laughs> นี่ดูสิ ไม้กระดก อืม ต่อยกับใครละเพื่อน แล้วก็ตอนนี้เลเวลสิบเอ็ดใช่ไหม เราจะลองปลดล็อกโหมดของเจ้าเต่ากันบ้างละกัน มาแล้วเพื่อน เจ้าเต่า ทำอะไรเอ่ย โอ้ย เฮ้ย เจ้าเต่าพ่นพิษ บายโมนิต้าที่รัก เอาพิษไปกินอ่ะ เธอด้วย โอ้โห ตอนนี้นี่เจอพิษพ่นใส่ขา โอ้โห ตัวเขียว นั่งแบบว่าไม่รู้เรื่องรู้ราว โอ้โห น้ำพุมาพ่นใส่ฉลาม อุ้ย พิษมันระเบิด โอ้ย ยิงตรงกลางเลยเพื่อน โดนระเบิดหมด อุ้ย ฉากสวยจริงๆเกมนี้ นี่ อุ้ย พ่นพิษ ใส่ถังไม่ตาย อู้ กระเด็น ลองเล่นเป็นเจ้ากบกันบ้างได้ไหม ไม่ได้ครับผม ต้องเล่นผ่านให้ถึงเลเวลก่อน นี่นั่งอยู่บนพิซซ่า เออ จะว่าไปเราสามารถลองเจ้างูกันได้แล้วนี่ ลองดูไหม มาเจ้างูกับมนุษย์ถ้ำ อุ้ย ฉกพิษ อุ้ย พลังพิษงูฉก ว้าย ตัวดำ อ่าโอ้โห ไม่ต้องเต้น นั่งขี้อยู่ละเพื่อน เฮ้ย ไม่ต้องรอแอปเปิลตก ฉกหน้า โอ้โห ตัวสั่น แม่พลังพิษของงูนี่ใช้ได้กันเลยทีเดียว เกมนี้นี่เน้นเล่นแบบเอาสะใจ งับ โอ้โห ตอนนี้ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ ไปถึงเลเวลสี่สิบจะปลดล็อกเจ้างู อ๋อ แล้วเราปลดล็อกมาใช้ก่อน <laughs> งูชก อื้อหือ ดันแฮมเบอร์เกอร์ เหตุการณ์ต่างๆนี่คืออะไรวะเนี่ย วิตบธงอย่างนั้นเหรอ แว้นมอเตอร์ไซค์มนุษย์ถ้ำจ้า โอ้ย อุ้ย อย่างแรกต้องไปถึงเลเวลสี่สิบ อุ้ย ฉกทีเดียวโดนสอง มนุษย์ถ้ำ แม่กำลังต้มน้ำกิน ว้าย เพื่อนตาย โอ้โห เปลี่ยนมาใช้เป็นพิษ อืมมันระเบิดสะใจกว่าเยอะโอ้ยเล่นโดรนมนุษย์ถ้ำเล่นโดรน บ้าหรือเปล่าวินี่มันค้อนเทพเจ้า อะไรล่ะเพื่อนโอ้โห โรแมนติกอะไรกันตอนนี้ใกล้จะเลเวลสี่สิบวิ มีประตูมิติทะลุมาอย่างนั้นเหรอ <laughs> อืมเตะบอล ยิงใส่พื้นระเบิดไม่โดนนะผมอุ้ยโดนแล้วเออ ยิงใส่หัว เล็งสูงสูงครับผม เออเริ่มจะเล็งเป็นสูงนิดหน่อยเออ โดนหัวแน่นอนไกลละเพื่อนโอ้โห นี่ลงมาซะ เลเวลสามสิบเก้าอยู่ในถังอย่างนั้นล่ะพวกตอนนี้เลเวลสี่สิบเอ็ดก็เลยปลดล็อกเจ้างูต้องไปให้ถึงเลเวลแปดสิบถึงจะปลดล็อกเจ้าไดโนเสาร์พ่นไฟ น่าสนใจจริงๆกิ้งก่าคาเมเลียนกินเพื่อนมันซะรีบไปให้ถึงเลเวลเลยดีไหมเนี่ยโอ้ยหลุมศพ เลเวลแปดสิบใช่ไหมซ้อมรบซ้อมรบเจ้าพวกนี้อุ้ยอุ้ย คาเมเลียนที่โหดที่สุดโอ้ย จะต้ม ลงไปในชามเหตุการณ์บ้าบอสุดๆเกมนี้อุ้ยกิ้งก่าคาเมเลียนเปลี่ยนสีอะผมนี่วิ่งวงล้อแฮมสเตอร์จะโดนรถชนอะไรก็ไม่รู้ Game of Thrones อย่าโอ้ยเยอะๆแบบนี้ ควรจะใช้ ตัวที่โจมตีเป็นกลุ่มเดี๋ยวพี่ขอทำการรีบเร่งไปที่ด่านแปดสิบก่อนละกันนะเฮ้ยจูบละเพื่อน เจ้าตัวนี้นี่ยิงพิษได้รัวๆโคตรน่ากลัวเลยนะเดินทางมาถึงหกสิบแปดแล้วผม โอ้โหเหตุการณ์กินเกรียนกันทั้งนั้นรีบเร่งหน่อยเพื่อน ด่านแปดสิบต้องมา มาแล้วเพื่อนนี่ปลดล็อกเจ้าไดโนเสาร์เจ้าทีเล็กทำอะไรเอ่ยอุ้ยพ่นบอลไฟ เฮ้ย <laughs> ว่าแต่โอ้ยทำไมไหม้ไฟแล้วต้องวิ่งหนี <laughs> อุ้ยไหม้ไฟเกรียมไปซะโอ้โหนอนนอนอยู่ยังลุก แม่เจ้านี่โอ้โห และไอตัวข้างบนมันยืนได้ไง แม่ด้านล่างไปแล้วนะ ด้านบนยืนเฉยต่อไปก็ต้องเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบจะปลดล็อกเจ้ากบยักษ์แม่เสียดายเจ้าทีเล็กไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ อืมพ่นไฟรัวๆโอ้โห ดูสิเพื่อนเอออย่างกับพ่นดอกไม้ไฟเดี๋ยวรีบเร่งไปที่ด่านหนึ่งร้อยยี่สิบกันเลยดีกว่าโอ้ยแล้วก็ด่านโคตรเยอะไม่ค่อยซ้ำกันด้วยนะเนี่ยอือหือล่องลอยอะไรเอ่ย <laughs> ขอร้องล่ะขอน้ำหน่อยเถอะฉันหิว เอาน้ำพิษไปละกันอืมใกล้แล้วเพื่อนเลเวลหนึ่งร้อยสิบแปด เอ้ยเต้นโคตรกวน เลเวลหนึ่งร้อยสิบเก้าถืออะไรอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบพรมแดง ตายซะให้หมดโอ้โหสไลด์เอาละเพื่อนปลดล็อกเจ้ากบโอ้ยดูลิ้นเฮ้ยเจ้ากบสยองกินให้หมดอุ้ยกินทีเป็นกระดูกอาหารสุดโปรดของฉัน <laughs> อุ้ยช่วยด้วยแม่ตีก้น โดนเขมือบกันให้หมดเนี่ยแหละ เฮ้ยอือหือเป็นกระดูกระเบิดเฮ้ยเป็นเกมกวนๆแปลกๆที่ เราจะได้เจอกับเหตุการณ์แม่กับพวกมนุษย์ถ้ำที่หลากหลายจริงๆเลยนะดูสิออกกำลังกาย ไขมันไม่มีไม่อร่อย พวกนายต้องอ้วนๆเอาละกลับมาเป็นงูฉก นี่แหละโคตรสะใจเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับแม่ในเกมนี้ก็เรียกได้ว่า แต่ละเหตุการณ์นั้นสุดกวนกันเลยทีเดียวใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกๆแปลกๆมาเล่นให้ดูกันอีกนะ <laughs> บักคอยืด ตลกจริงๆในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บมีเกมไหนสนุกอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคน